กะกราบสวัสดี เอฟ ซี ฮักแพงกันมาทุกคนทุกคนสวัสดี เอฟ ซี นะอ้อมนะทุกคนเนาะป้าทุกคนมื้อนี้นะอ้อมจะพาทุกคนไปเบิ่งหยังนะทำไมขบวนนี่คือใหญ่แท้ทุกคนเนาะอาจจะรู้แล้วว่าคือขบวนบ้านใครนะคะทุกคนเนาะนี่มันคืองานหยังว่ามีฮอดโตม้าพุ่นน่ะทุกคนเลยเนาะ <laughs> ว้าอ่ะเดือนนี้ก็จะบ่มีเทศกาลหยังแล้วนอกจากบุญบั้งไฟนะคะทุกคนเนาะนี่เป็นบุญบั้งไฟที่ใหญ่แล้วก็แล้วก็คนหลายที่น้องอ้อมเคยมานะทุกคนเนาะน้องอ้อมบ่เคยไปบุญบั้งไฟที่คนหลายแล้วก็ใหญ่มาขนาดนี้นะทุกคนแต่ว่าทุกคนสังเกตเบิ่งท้องฟ้ามืดคือฝนสิตกเนาะทุกคนกะบ่แปลกเลยฝนตกเนาะทุกคนเนาะบุญบั้งไฟเดือนหกฝนตกใหม่เนาะทุกคนเนาะนี่ <laughs> เพลงของบ้านนาทุกคนเคยฟังบ่บุญบั้งไฟเดือนหกอะไรทุกคนเลยเนาะนี่ทุกคนเลยเนาะน้องอ้อมก็จะมาเดินขบวนแห่นำเพิ่นอยู่จุดนี้ไปหาวัดบ้านธาตุนะคะทุกคนจำเดินกว้างๆที่น้องอ้อมเคยมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตอนนั้นบ่กับน้องอ้ำอะนะทุกคนที่น้องอ้อมมาถ่ายอยู่บ้านธาตุเดินกว้างๆที่น้องอ้อมเคยมาถ่ายมันจะมีบึงน้ำใหญ่แล้วก็มีหางบั้งไฟใหญ่นะทุกคนอ่ะจุดนี้แหละทุกคนเอ้ยที่น้องอ้อมเคยมาถ่ายทุกคนเบิ่งอะนะทุกคนเอ้ยเนาะมาปีนี้ก็จะมีคนแบบว่าโอ้ยหลายแฮงจ้ะทุกคนน้องอ้อมถ่ายตอนนั้นน่ะแบบว่าเออเป็นเดินเป็นแปลนแบบบ่มีหยังเลยแบบพอฮอดเทศกาลพวกบุญพวกหยังนี่คนมามุงตรงนี้หลายเนาะทุกคนเนาะว้าเบิ่งแหน่พวกเพิ่นก็จะเริ่มแห่ขบวนไปแล้วเริ่มรำขบวนออกไปทางวัดนะคะทุกคนนี่เบิ่งพวกเพิ่นมาเต้นนะรถแห่นะทุกคนเนาะรถแห่หลายคันแฮงจ้ะทุกคนแต่ว่าน้องอ้อมถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแบบบ่ครบทุกคันหั้นนะทุกคนเนาะนี่เป็นขบวนบ้านนาคอมนะคะทุกคนนี่นะทุกคนเนาะก็จะมีทั้งบ้านนาคอมบ้านหนองไม้เนาะที่พวกเพิ่นมาฟ้อนนำกันนั่นแหละทุกคนตอนแรกน้องอ้อมก็ว่าจะไปฟ้อนนำเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าน้องอ้อมเป็นคนเป็นคนบ้านนาคอมบ้านนาดอกไม้อะไรทุกคนแต่ว่าบ่ได้ไปฟ้อนนำเพิ่นซ้ำน้องอ้อมฟ้อนบ่เป็นเนาะทุกคนเนาะก็เลยบ่ได้ไปจ้ะทุกคนเอ้ย <laughs> ว้าเบิ่งแหน่เพิ่นฟ้อนเริ่มฟ้อนตั้งแต่จุดนี้ไปหาวัดบ้านธาตุทุกคนจำวัดที่น้องอ้อมเคยไปถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นบ่ที่มันมีเจดีย์เจดีย์น้อยอันหนึ่งที่เพิ่นตั้งอยู่จุดกลางแหละเดี๋ยวน้องอ้อมจะไปถ่ายทุกคนเบิ่งนะคะทุกคนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะฮอดวัดหรือบ่เพราะว่าตอนนี้ฝนจะตกแล้วว้าเบิ่งอ่ะเบิ่งเพิ่นฟ้อนไปตั้งแต่จุดนี้คือสิเมื่อยเนาะน้องอ้อมเบิ่งหั้นนะทุกคนแต่ก็มีความสุขเนาะทุกคนเนาะทุกคนแบบว่าเออได้โปะปะผู้คนหลายทุกคนเนาะขบวนบ้านนาคอมก็จะเป็นสีส้มนะคะทุกคนเนาะมันมีหลายขบวนอยู่ทุกคนเลยเนาะมีหลายขบวนอยู่ที่ผู้คนมา ฟ้อนตั้งแต่จุดนี้ไปหาวัดหั้นนะทุกคน แต่ว่าน้องอ้อมจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกขบวน เพราะว่าน้องอ้อมจะเดินแต่ขบวนบ้านนาค้อมเนาะทุกคนเนาะ แทบจะบ่ได้ไปเดินขบวนบ้านอื่นเลยนะทุกคนเนาะ อ่า มันก็จะมียูทูบเบอร์หลายท่านอยู่ที่ขึ้นมาถ่ายเนาะทุกคน ตามที่น้องอ้อมสังเกตมาก็เห็นอยู่สองสามท่านเนาะที่ขึ้นมาถ่าย ก็รวมน้องอ้อมนำเนาะทุกคนเนาะที่มาถ่ายขบวนนี้จ้ะทุกคนเห็นเนาะ ว้าเบิ่งแหน่เพิ่นมาฟ้อนหน้ารถแห่ดึงๆกันเลยทุกคนเลยนะ <laughs> ว้าคนหลายหลายทุกคนเลยเนาะ อ่ะพรุ่งนี้จะเป็นงานที่จุดบั้งไฟนะคะ อันนี้เป็นขบวนแห่เนาะทุกคนเนาะ มื้ออื่นก็จะเป็น อืมการจุดบั้งไฟเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาทุกคนไปเบิ่งอีกเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เบิ่งการขบวนแห่ไปก่อนนะทุกคน ป้าน้องอ้อมก็อยากไปฟ้อนนำเพิ่น แต่ว่าน้องอ้อมคือสิฟ้อนบ่เป็นดอก ย้านมือแข็งเกรกๆอยู่ทุกคน ส่ำแข็งส่ำก้อนหินอยู่ทุกคน เพราะว่าน้องอ้อมฟ้อนบ่เป็นแล้วก็บ่เคยดัดมือฟ้อนจักเทื่อทุกคนเลยเนาะ ตั้งแต่เรียนหนังสือมาน้องอ้อมบ่เคยเรียนฟ้อนทุกคน แต่ว่าน้องอ้อมฟ้อนบ่เป็น <laughs> ทุกคนเลยนะว่าฟ้อนบ่เป็นนำหมู่ดอกทุกคน ถ้าเราบ่เรียนฟ้อนก่อนจึงจะเป็นน่ะนะทุกคน ตอนแรกว่าน้องอ้อมจะไปนะ มีคนมาชวนไปบ่ไปฟ้อน น้องอ้อมก็บ่ได้ไป เพราะว่าน้องอ้อมฟ้อนบ่เป็น โอ้ย แต่น้องอ้อมฟ้อนเป็นนี่ทุกคนอาจจะเห็นฟ้อนยอกแยกยอกแยกอยู่นำแถวนี่แหละทุกคนเลยนะ <laughs> อ่า อ่ะ ปีใหม่จึงเอาใหม่นะทุกคนเนาะ ปีหน้าจึงเอาใหม่ ผ่าน ถ้าว่าลองไปเรียนก่อนนะทุกคนเนาะว่าจะเป็นหรือบ่ทุกคนเอ้ย โอ้ย ตอนนี้แต่ลมแรงแรงทุกคนเลยเนาะ ลมก็แรงอ่ะ ทางนางฟ้อนเพิ่นก็สู้ชีวิตแรงจ้ะทุกคน ว่าลม ทั้งลมก็ย้านทั้งฝนลงมานำจ้ะทุกคน ย้านฝนลงเม็ดเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ถ้าฝนลงมาเนี่ยโอ้ย จบเฮเลย ว้าทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วจ้ะทุกคน ไอ้นี่ฝนเริ่มตกแล้วจ้ะทุกคนเนาะ แต่ก็ยังพากันฟ้อนอยู่จ้ะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วจ้ะ นี่ผู้พ่อใหญ่เสื้อขาวๆนี่เป็นไอ้ยูทูบเบอร์ ตอนนี้ฝนตกแล้วจ้ะทุกคนเลยเนาะ โอ้ยเบิ่งเนี่ยฝนตกแล้วทุกคนเลย น้องอ้อมก็ว่าตัดสินใจว่าจะกลับ แต่ว่าย้าน
แต่ว่าย้าน เอฟ ซี บ่ได้เบิ่งภาพม่วนๆนะคะทุกคนเองเนาะ แต่น้องอ้อมจะเก็บภาพม่วนๆมาให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ต่อให้ฝนตกก็ช่างทุกคนเลยเนาะ นี่บั้งไฟใหญ่จ้ะทุกคนเห็นเนาะ ภาพมันก็จะสั่นแหน่น้อยหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆหั้นแหละทุกคน ถ้าว่าคลิปนี้น้องอ้อมเว้าผิดตรงใดก็ต้องขอโทษทุกคนหลายๆหั้นแหละนะคะ ทุกคนเลยเนาะ มีฮอดโตมาพุ่นจ้ะทุกคนเลยเนาะ ป๊าดทุกคนน้องอ้อมเชื่อเลยว่าคนไทยมักสนุกสนานแรงจ้ะทุกคนเนาะ เท เทศกาลหยังก็พากันมาฟ้อนมาม่วนนำกันหั้นนะทุกคนเลยเนาะ โอ้ยคนก็แบบว่าหลายหลายแรงจ้ะทุกคนเลยเนาะ โอ้พู้นน่ะเบิ่งแหน่ทางรถแบบว่าติดเต็มเลยจ้ะทุกคนเลยเนาะ นี่เป็นขบวนกลางๆนะคะทุกคน นี่เป็นขบวนสีแดงนะคะทุกคน แต่น้องอ้อมบ่รู้ว่าขบวนบ้านหยังนะคะทุกคน เพราะว่าน้องอ้อมรู้แต่ขบวนบ้านเดียวนะคะทุกคนเลยเนาะ ป๊า นี่ทุกคนเอ้ย สรุปแล้วน้องอ้อมแห่บ่ได้ฮอดวัดซ้ำทุกคน ถ่ายแป๊บเดียว ฝนตกแฮงก็ต้องได้กลับก่อนนะคะทุกคนเนาะ ป้านี่เริ่มเริ่มรถออกไปแล้วจ้าทุกคน เบิ่งแหน่ ฝนหยุดตกแล้วก็แดดเนาะทุกคน แล้วก็ตกมาอีกจ้าทุกคน น้องอ้อมก็เลยบ่ได้เก็บภาพมาให้ทุกคนเบิ่งซ้ำ เก็บภาพมาแค่นี้ก็ต้องขอโทษทุกคนหลายๆนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นน้องอ้อมจะไปถ่ายมาให้เบิ่งใหม่จ้าทุกคนเนาะ นี่คลิปมันก็จะบ่ยาวปานใดเนาะทุกคนเนาะ คลิปมันก็จะสั้นแหน่ น้องอ้อมก็ต้องขอโทษทุกคนหลายๆเนาะทุกคน น้องอ้อมจะคิดว่าจะถ่ายแบบว่าเออคลิปแบบเป็นเสียงเรียว แต่ว่ามันเสียงดังในการเปิดเพลง แล้วก็เสียงคนก็หลายแฮงทุกคน เสียงเพลงก็ดังแฮง ก็ย้านมันติดแดง น้องอ้อมก็เลยต้องได้มาพากย์เอา แล้วก็ผ่อนเสียงเพลงลงอีกเนาะทุกคน ก็ต้องขอโทษขออภัยถ้าน้องอ้อมพากย์บ่ค่อยม่วนนะคะทุกคน อ่ะทุกคน ไอ้คลิปนี้น้องอ้อมก็คือสิได้ลาไว้เพียงเท่านี้ คือสิบ่ฮอดวัดซ้ำนะคะทุกคน ได้แต่ครึ่งทางหนึ่งจ้ะทุกคน ก็สิได้กลับก่อนแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหนาวแฮงตอนนี้นะทุกคน เพราะว่าฝนมันตกเนาะ ตอนนั้นมันหนาวแฮงจ้ะทุกคน มีแต่อยากกลับอย่างเดียวเลยจ้ะ น้องอ้อมกับน้องอ้ำนี่จ้ะทุกคน เบิ่งคนหลายดีทุกคน น้องอ้อมอยากให้ทุกคนได้มาเบิ่งแฮง แต่ว่ามันก็สิหม้องอื่นมันก็สิหลายกว่านี้นะคะทุกคน นี่เป็นเออใหญ่แฮงตรงนี้นะทุกคน น้องอ้อมก็จะขอตัวไปแล้วนะคะทุกคน น้องอ้อมก็คือสิบ่ฮอดวัดนำหมู่ซ้ำ คือสิบ่ได้บุญฮอดวัดนำหมู่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้ว สบายดี